สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องไปหาเลาะครับผม กับคลิปนี้นะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับผมเลยนะครับที่มีโอกาสจะ ไปไหว้นะครับหลวงปู่ศิลาผมได้ยินชื่อท่านนานมากนะครับทราบมาว่าวันนี้นะครับวันที่ห้ากันยาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหลวงปู่ศิลานะครับท่าน เข้ารับถวายปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะครับสาขา วิชายุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาค จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับในช่วงเช้านี้ท่านไปรับที่มหาสารคามนะแล้วทราบมาว่าช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองหรือบ่ายสามนะครับท่านจะกลับเข้าสู่ที่จำวัดของท่านก็คืออุทยานหลวงปู่ศิลานะครับผมก็เลยถือโอกาสนี้นะครับจะ เข้าไปหาทางกราบท่านสักครั้งหนึ่งนะครับได้ไปชมบารมีท่านสักครั้งหนึ่งก็เลยเดินทางออกจากบ้านนะครับ แต่ระหว่างที่เราเดินทางไปเนี่ยผมตั้งใจจะไปแวะวัดหนึ่งวัดวัดวัดไปที่วัดเก่าท่านก่อนแล้วก็ ค่อยไปรอรับท่านนะครับอยู่ที่อุทยาน หลวงปู่ศิลาอีกครั้งหนึ่งไปชมบรรยากาศตอน ที่ท่านกลับมาครับ ข้างในของก่อน นี่เป็นลานจอดรถเดี๋ยวไปจอดรถตรง ลานตรงนี้เราเดี๋ยวเดินชมก็มีคนเข้ามานะ ติดต่อเช่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ หน้าห้องน้ำ เขานี่ก็ไหนนี่ลง นะครับเดี๋ยวไปชมด้วยกัน
นี่มีพญานาคนะครับหลวงปู่ศรี สุโธและแม่ย่า ปทุมมานะครับ เอ่อมีโรงทานน้ำดื่มฟรีแล้วครับแล้วก็มีดอกไม้นี่หยิบมา อ่าหยิบมาไหว้ได้เลยนะครับมีธูปเทียนตรงนี้ให้ไว้บริการนะครับ อันนี้ก็คือไหว้ บูชาหลวงปู่ศิลานะครับ นี่ครับ นี่ก็คือ ที่ไหว้นะครับพญานาคหินขนาดกลาง กุฏิเก่าของท่านอยู่ที่นี่นะครับคนก็ไหว้นั่นนะครับ เดี๋ยวไปดูกุฏิเก่าหลวงปู่ อื นี่นะครับ ของหลวงปู่ศิลา คนก็มารายรอบนะครับ ที่จอดนี่ก็เยอะ ร่มรื่นนะครับวัดนี้ผมดู ไม่ใช่ปกติครับ ต้นไม้นะครับ ไม้เยอะ ผมด้วย อืม แล้วผมก็ได้ออกจาก วัดเก่านะครับของหลวงปู่ศิลาเนาะ แล้วก็เดินทาง ต่อมาเลยนะครับผ่านตำบลเชียงเครือมาเลยไม่ได้ย้อนกลับออกไปถนน ใหญ่นะครับผ่านตัดผ่านหมู่บ้านเลยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะไปที่
เลี้ยวขวา
อุทยานที่หลวงปู่ไปจำพรรษาอยู่นะครับตอนนี้ ครับ เส้นทางที่ผมมานะเป็นทะลุจากหมู่บ้านนะครับมาด้านหลังมาถึงอุทยานไม่ไกลนะครับเนี่ยครับ มานิดเดียวก็ถึงอุทยานโอ้แต่
อีกสองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ทีนี้ถ้าเกิดว่ากลางวันนี่แดดนะครับคุณไม่ต้องถามเลยครับ แดดที่สุดครับ ด้านข้างโอ้มีของขายมีขายเครื่องราง ของขลังของหลวงปู่ศิลา แล้วก็ร้านขายข้าวขายอะไรนะครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เราเข้าไปหาที่จอดรถ ไปเข้าไปโน่นแหละ คนมาวัดเยอะนะครับ
ตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณเกือบเที่ยงนะครับ เป็นช่วงบรรยากาศที่ผู้คนเริ่มเข้ามาวัด อุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ เพราะว่าทุกคนก็รู้ว่า จะมารอพบท่านนะครับ หลังจากที่ท่านไปรับปริญญากลับมานะครับ ก็ต้องมารอตรงนี้นะบรรยากาศนี้ผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
อุทยานหลวงปู่ศิลานะครับ โน่นนะฮะ ตอนนี้ท่านก็เพิ่งสร้าง นี่ดู พญาสุวรรณคราชและพญา สุกนาคราชนครา พญาสุกนครา ตรงนี้ก็มีนี่ด้วยนะ มี ท้าวเวสสุวรรณนะที่คนมากราบไหว้ตรงนี้อีกจุดหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ก็มี พญานาคนะครับสององค์ใหญ่ๆ ที่กำลังก่อสร้างยังไม่เสร็จเยอะนะครับ ซุ้มประตูทางเข้านี่ก็ใหญ่ครับสร้างเลยสูง สวยงามเลยมีพญานาคพันล้อมท่อนไม้ขึ้นไปแล้วก็มียักษ์นะครับแต่ผมพาข้ามไปดูฝั่งโน้นเนาะ ฝั่งที่มีรูปปั้นหลวงปู่ศิลา รูป ไปครับเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ ข้ามไป ชม รูปหล่อรูปปั้นท่านนะครับขนาดใหญ่ ใหญ่มากนะครับ อันนี้พลอยทำให้เกิด บารมีท่านนี้ทำให้เกิดช่วยเหลือผู้คนแถวนี้เนาะผมว่านะ ผู้คนได้ทำมาหากินเปิดร้านขายอาหงอาหารขาย ลอตเตอรี่ขายหวยขายวัตถุมงคล สร้างรายได้ให้ผู้คนในท้องถิ่น จอดที่คนมีบ้านใกล้ๆก็ ทำจอดรถคิด ค่าจอดอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าสังคมรอบข้างนะได้ประโยชน์หมดนะ บารมีท่านนะครับ นี่ก็มีขายวัตถุมงคล ของขายของกินผลไม้รากไม้นะครับของฝาก เหมือนตลาดเราอะครับ ขายตลาดนัดเลย ไหนๆได้มาแล้วก็ขออนุญาตสักหน่อยนะครับ มากราบ นี่ครับ หลวงปู่ศิลารูปปั้นใหญ่มากนะครับนี่ฮะ นี่ก็เป็นด้านข้างนะเดี๋ยวผมเดินดูรอบๆดูรอบๆของ องค์ รูปหล่อ หลวงปู่ อืม มันก็เป็นทุ่งนาชาวบ้านนะครับ อืม ครับเดี๋ยวเราก็เดินลงนะครับ โอ้โหแดด สุดครับแดดจริงๆ บ่ายหนึ่งพอดี
ที่เห็นเขายืนต่อแถวกันอยู่ตรงนี้ก็คือเขา เข้าคิวกัน เช่าวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ ไปกันครับเราข้ามฝั่งกลับไปฝั่งทางโน้นนะครับเพราะว่า กุฏิหลวงปู่ท่านเวลาท่านจำวัดอยู่ที่ทางโน้นนะครับ ตรงนี้เป็น รูปรูปปั้นใหญ่ของท่านเฉยๆนะครับฝั่งทางด้านนี้ทางฝั่งวัดอยู่ทางด้านโน้นเดี๋ยวเราข้ามไปแล้วก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศนะครับ ขณะที่เราต้องไปนั่งรอคือตอนนี้ก็เริ่มและบ่ายกว่าบ่ายจากสอง บ่ายหนึ่งกว่าบ่ายสองแล้วเนี่ยก็จะเริ่มละ คนเริ่มจะมาเยอะแล้วครับต้องรีบไปนั่ง จับจองที่แถวหน้าๆเพื่อจะได้เห็นหลวงปู่อย่างใกล้ชิดนะครับ ตอนนี้เป็นเกือบจะบ่ายสองแล้วครับ ผู้คนก็เริ่มมาเยอะแล้วเต็มแล้วญาติโยมมาจากไหนไม่รู้ครับตอนนี้ ตอนที่เข้ามาตอนแรกๆก็หลอมแหลมหลอมแหลมตอนนี้เริ่มรู้ว่าท่านท่านท่านเริ่มออกจาก มหาสารคามมาแล้วครับผู้คนก็เริ่มเข้ามานั่งรอผมก็อาศัยได้นั่งอยู่แนวรั้วด้านหน้าแล้วเขาทำรั้วกั้นไว้ให้ไม่ให้คนข้ามไปตรงนี้ไปนะ เพราะว่าเวลาท่านมามันมีเคยมีไอพี่เจ้าหน้าที่เขาเล่าให้ฟังก็เคยมีผู้คนที่แบบ ดีใจอะตื่นเต้นดีใจผวาจะเข้าไปใกล้ตัวท่านอะไรอย่างนี้มากกว่านี้ เขาเลยทำแนวกั้นไว้แล้วห้ามห้ามเข้าไปตรงนี้ เดี๋ยว นี่ครับคือบรรยากาศที่ผมถ่ายมาให้ชมนะครับ
มีหน้าก็สิเกี่ยว สุกบ่สุกก็เกี่ยวโลดละวัน
กราบลาพระรัตนตรัยเพราะ
และตอนนี้ก็ถือว่าท่านเสร็จสิ้นนะครับพิธีแล้วก็
อ้าว
ท่านจะเข้าสู่กุฏิเพื่อจำวัดแล้วนะครับเพราะว่าช่วงเวลานี้จะเป็น
มหาเศรษฐีทุกคนนั่งลงนะครับนั่งลงเด้ อ
ถึงเวลาพักผ่อนของท่านแล้วครับ ครับสำหรับไปหาเลาะคลิปนี้นะครับ ผมขออนุญาตจบลงตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีในชีวิต เป็นมงคลในชีวิตอย่างหนึ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมากราบไหว้หลวงปู่ศิลา แล้วก็ได้เห็นตัวท่านจริงๆสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีของผม เอ่อขอบคุณพี่น้องของเพื่อนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมมาด้วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ไปหาเลาะไปที่ไหนอย่างไร ติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ